การจ้างพนักงานจ้างทั่วไป ขององค์การบริหารส่วนตำบลกรณีที่เป็นการต่อสัญญาจ้างมีระเบียบกฎหมาย ใดที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับตามประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลในเรื่องของหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพนักงานจ้าง เขากำหนดเอาไว้นะครับ ในข้อเก้าการจ้างพนักงานจ้างนั้นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลก่อนจึงจะทำสัญญาได้นะครับ และในข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ย ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานซึ่งประกอบไปด้วยวงเล็บหนึ่งนะครับก็คือปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประธาน วงเล็บสองหัวหน้าส่วนราชการหรือรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นกรรมการไม่น้อยกว่าสองคนนะครับ วงเล็บสามข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบ งานการเจ้าหน้าที่เป็นเลขานุการ ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ย ให้มีหน้าที่ในการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานการพิจารณาเสนอความเห็นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมจากการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาหรือผู้ประเมินในการประเมินผลการปฏิบัติงาน ก่อนที่จะเสนอผลการประเมินต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้นในการต่อสัญญาจ้างนะครับการต่อสัญญาจ้างจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองผลการประเมินการปฏิบัติงานเสียก่อนนะครับ ในข้อ สี่สิบสี่ กรณีที่จะมีการต่อสัญญาจ้างให้องค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการดังนี้ วงเล็บหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีกรอบอัตรากำลังของพนักงานจ้างจึงจะสามารถดำเนินการต่อสัญญาจ้างได้ วงเล็บสอง องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีหลักฐานโดยละเอียดชัดเจน ที่แสดงว่านโยบายแผนงานหรือ โครงการที่ดำเนินการอยู่นั้นยังคงมีการดำเนินการต่อ และจำเป็นจะต้องใช้พนักงานจ้างปฏิบัติงานต่อไป หากองค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีแผนงานหรือโครงการที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติหรือว่าไม่มีหลักฐานแสดงโดยชัดเจนก็ให้เลิกจ้างพนักงานจ้าง แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล วงเล็บสามให้นำผลการประเมินการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างผู้นั้นมาประกอบการพิจารณาในการที่จะต่อสัญญาจ้าง โดยผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้ต่อสัญญาจ้างจะต้องมีผลการประเมินผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยย้อนหลังสองปีไม่ต่ำกว่าระดับดี ใช้การประเมินย้อนหลัง สอง ปีนะครับ ไม่ต่ำกว่าระดับดี ทั้งนี้การต่อสัญญาจ้างให้ผู้บังคับบัญชาทำความเห็นเสนอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อพิจารณาสั่งจ้าง โดยจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับ ในหนังสือของสำนักงานกอบต.ที่วสองเจ็ดสอง ในเรื่องของแนวทางปฏิบัติการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้าง ลงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาได้กำหนด แนวทางปฏิบัติดังนี้นะครับ ก็คือ สำนักงานกอบต.เนี่ย แจ้งว่ากอนุกรรมการกอบต.โครงสร้างในการประชุม ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย เขาได้มีมติในกรณีดังกล่าว กรณีการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้าง ที่ผ่านการประเมินการปฏิบัติงานนั้น จะต้องใช้ผลการประเมินการปฏิบัติงานไม่ต่ำกว่าระดับดี มาประกอบการพิจารณาในการต่อสัญญาจ้าง ให้เป็นไปตามประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับพนักงานจ้าง โดยในการพิจารณาการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้าง คนเดิม จะมีผลตั้งแต่เมื่อไรนั้นให้ พิจารณาดังนี้ วงเล็บหนึ่ง หากอบต.เสนอเรื่องต่อสัญญาจ้างให้กอบต.จังหวัดก่อนวันที่หนึ่งตุลาคม ควรพิจารณาให้ต่อสัญญาจ้างได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม เพื่อให้การปฏิบัติงานต่อเนื่อง วงเล็บสอง หากอบต.เสนอเรื่องต่อสัญญาจ้างให้กอบต.จังหวัดหลังวันที่หนึ่งตุลาคม แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าพนักงานจ้างผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องมาโดยตลอด ถึงแม้สัญญาจ้างจะสิ้นสุดลงก็ตาม ซึ่งเป็นขั้นตอนทางธุรการ ให้พิจารณาต่อสัญญาจ้างได้ตั้งแต่หนึ่งธันหนึ่งตุลาคมนะครับ วงเล็บสาม หากอบต.เสนอเรื่องต่อสัญญาจ้างให้กอบต.จังหวัดหลังวันที่หนึ่งตุลาคม และพนักงานจ้างมิได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่สิ้นสุดสัญญาจ้าง ถึงวันที่กอบต.จังหวัดพิจารณา ก็เป็นดุลพินิจของกอบต.จังหวัดในการ พิจารณาต่อสัญญาจ้าง และกำหนดค่าตอบแทนสำหรับพนักงานจ้างผู้นั้นนะครับ ต่อมานะครับ หนังสือสำนักงานกอบต.ที่มทศูนย์แปดศูนย์เก้าจุดห้า ทับหกสามห้าสาม เรื่องการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตรงนี้นะครับ เขาในการประชุมของอนุกรรมการกอบตนะครับอนุกรรมการกอบตโครงสร้างในการประชุมครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยเขามีมติ ในกรณีการต่อสัญญาจ้างนั้นตามข้อ สี่สิบเอ็ด ของประกาศ คณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับพนักงานจ้าง ได้กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานโดยมีหน้าที่ในการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมจากการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาหรือผู้ประเมินประกอบกับตามข้อ สี่สิบสี่ ของประกาศดังกล่าว ก็ได้มีการกำหนดเกี่ยวกับการต่อสัญญาจ้างโดยใช้ผลการประเมินการปฏิบัติงานเฉลี่ยย้อนหลัง สอง ปี ไม่ต่ำกว่าระดับดีมาใช้ เว้นแต่การต่อสัญญาจ้างในปีแรกที่มีการจ้างให้ ที่มีการจ้างในปีแรกเนี่ยให้พิจารณาผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยย้อนหลัง หนึ่ง ปีไม่ต่ำกว่าระดับดี จะต้องจะต้องต่อสัญญาจ้างให้กับพนักงานจ้างผู้นั้น หากลักษณะงานที่พนักงานจ้างผู้นั้นปฏิบัติอยู่เนี่ยยังมีความจำเป็น และเป็นภารกิจที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะต้องปฏิบัติอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในหนังสือ สำนักงานกอบต หกสามห้าสามเนี่ยนะครับการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างเนี่ย ก็คือจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานย้อนหลังสองปีไม่ต่ำกว่าระดับดีนะครับ ยกเว้นการต่อสัญญาจ้างในปีแรกที่มีการจ้าง ถ้าเป็นปีแรกเนี่ยให้พิจารณาผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยย้อนหลังหนึ่งปีไม่ต่ำกว่าระดับดี นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือหลักเกณฑ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการจ้างพนักงานจ้างทั่วไปกรณีต่อสัญญาจ้างนั่นเองนะครับ